ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ให้โอกาสนี้ในการที่จะ หนุนใจแล้วก็เป็นพระพรให้กับทุกท่านผ่านพระคำของพระเจ้านะครับเช้าวันนี้ผมใช้หัวข้อว่าจริงใจและพัฒนาจากพระธรรมสองทิโมธีนะครับก่อนอื่นผมอยากจะเท้าความไปก่อนว่าพระธรรมสองทิโมธีนะครับ เป็นมายังไงนะครับมีบริบทอย่างไรนะครับ ทิโมธีนี่คือชื่อคน นะครับส่วนคนที่เขียนนี่คืออาจารย์เปาโล ครับอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นเหมือนอาจารย์ ของทิโมธีนะครับเราคิดภาพนะเป็นเหมือนอาจารย์ของทิโมธีแล้วทิโมธีเนี่ยตอนนั้นอาจารย์เปาโลก็น่าจะ อายุมากแล้ว แล้วฉบับนี้นะครับเหมือนเป็นฉบับสุดท้าย ที่อาจารย์เปาโลเขียน หมายความว่าอาจารย์เปาโลกำลังจะ จากโลกนี้ไปแล้วนะครับเพราะท่านก็อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในศาลนะครับจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่ท่านทำคือท่านเขียนฉบับจดหมายฉบับเนี่ยบางคนก็บอกว่าจดหมายฉบับเนี่ยเป็นเหมือนพินัยกรรม นะครับเป็นเหมือนพินัยกรรมแสดงว่า คนที่ท่านส่งต่อไปคนสุดท้ายคือทิโมธี สิ่งที่หมายความสิ่งที่เป็นความหมายหนึ่งนะครับการที่ท่านส่งฉบับสุดท้ายให้ทิโมธีอาจจะหมายความว่าคนที่รับช่วงต่อจากอาจารย์เปาโลน่าจะต้องเป็น ทิโมธี ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คิดได้ในแง่นี้ นะครับแต่สิ่งสำคัญครับที่อาจารย์เปาโลตั้งใจจะเขียนจดหมายฉบับนี้ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทิโมธีนั่นแหละครับเพราะทิโมธีก็เหมือนเป็นคนรุ่นใหม่ครับ เป็นเหมือนกับเด็กหนุ่มไฟแรงคนหนึ่งที่กำลังจะต้องมารับช่วงต่อจากอาจารย์เปาโล แน่นอนครับว่าทิโมธี มีความแตกต่างกับอาจารย์เปาโลมากมายอาจารย์เปาโลเป็นคนที่ถ้าเรามานมัสการพระเจ้าบ่อยๆเราจะได้ยินชื่อของอาจารย์เปาโลบ่อยๆเนาะ เพราะว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนเขียนจดหมายหลายฉบับมากแสดงว่าท่านมีความเก่งครับทั้งด้านของการ เขียนบันทึกนะครับท่านมีความเก่งทั้ง การประกาศใช่ไหมครับแล้วก็มีความเก่งทั้งเรื่องของพระคัมภีร์นะพระคำของพระเจ้าและมีความเก่งหลายๆด้านนะครับการพูดการสนทนาการเทศนาของท่านก็เป็นสิ่งที่ท่านนี่คือแบบเพียบพร้อม มากๆแต่ทิโมธีนะครับตรงกันข้ามเลยครับโดยเฉพาะความกลัว กับความขี้อาย นะครับถ้าใครจำพระธรรมตอนนี้ได้นะครับในหนึ่งทิโมธีอาจารย์เปาโลเคยเขียนไปบอกว่า อย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่าน นะครับแสดงว่า อาจารย์ทิโมธีหนุ่มแน่นแต่มีความหมิ่นประมาทใช่ไหมแต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวงทั้งในทางวาจาในการประพฤติในความรักในความเชื่อและในความบริสุทธิ์นะครับแสดงว่าทิโมธีนี้เป็นสิ่งที่เป็นคนที่ตรงกันข้ามกับ อาจารย์เปาโลเลย นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นคุณสมบัติของ ทิโมธี ว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยไม่ได้เลือกคนที่ความเก่ง สังเกตไหมครับไม่ได้เลือกคนที่ความเก่งหรือความสามารถที่เพียบพร้อม แต่เรามาดูกันว่าคุณสมบัติที่ทิโมธีมีครับมีอะไรบ้าง นะครับ ในข้อที่สามข้อที่สี่นะครับบอกว่าข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าระลึกถึงท่านในการอธิษฐานอยู่เสมอนั้นข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าซึ่งข้าพเจ้าได้รับใช้ด้วยจิตสำนึกอันบริสุทธิ์เช่นบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ขณะเมื่อระลึกถึงน้ำตาของท่านข้าพเจ้าก็ปรารถนาทั้งวันทั้งคืนที่จะพบท่านซึ่งจะทำให้ข้าพเจ้ายินดีอย่างยิ่ง นะครับเป็นเรื่องที่อาจารย์เปาโลเขียนในช่วงต้นบอกว่าข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านนะครับแล้ว สิ่งที่อาจารย์เปาโลเขียนนั้นน่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อระลึกถึงน้ำตาของท่าน ข้าพเจ้าก็อยากจะพบท่าน นะครับ อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึงทิโมธีอาจารย์เปาโลคิดถึงอะไรครับ ไม่ได้คิดถึงความเก่งของทิโมธีนะไม่ได้คิดถึงว่าโอ้ทิโมธีทำความดีอะไรมามากมายแต่เมื่อคิดถึงทิโมธีกลับคิดถึง น้ำตา แปลกไหมฮะ <laughs> ถ้าสมมุติเราจะคิดถึงเพื่อนของเราถ้าสมมุติเราอยากจะคิดถึงใครบางคน เราจะคิดถึงอะไรในตัวเขาครับ ความเป็นเพื่อนความดีใช่ไหมสิ่งที่เขาทำให้กับเราเรื่องราวต่างๆที่ดีต่อชีวิตของเราเราคงไม่คิดถึง น้ำตาของเขาหรอก ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าทิโมธีน่าจะเป็นคนที่เสียน้ำตาให้กับ อาจารย์เปาโลบ่อย และน้ำตาแสดงถึงความ จริงใจ นะครับน้ำตาแสดงถึงความจริงใจ ผมไม่ได้หมายความว่าให้พี่น้องทุกท่าน เป็นคนที่ร้องไห้ง่ายนะครับหรือเสียน้ำตาง่าย นะครับแต่ให้เห็นถึงความจริงใจที่ทิโมธีนะครับมีต่ออาจารย์เปาโล นะครับความจริงใจหมายความว่าไงครับความจริงใจหมายความว่าการแสดงทั้งต่อหน้า และลับหลังหรือภายในจิตใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ใช่ว่าภายนอกแสดงดีแต่ภายในอีกอย่างหนึ่งนั่นแสดงว่าไม่จริงใจ จริงใจก็คือการแสดงออกมาจากข้างในใช่ไหมครับง่ายๆการแสดงออกมาจากข้างในเพราะนั้นทิโมธีทำให้เราเห็น ถึงคุณสมบัติหนึ่งที่ทิโมธีมีนั่นคือความจริงใจ นะผ่านทางน้ำตาที่เราเห็นนะครับทิโมธีอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายๆนะครับอ่อนไหวง่ายนะครับแต่คนอ่อนไหวง่ายก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าสิ่งนี้ให้เราเห็นถึงความจริงใจ มีอะไรครับที่เราทำให้เราเห็นถึงความจริงใจนะครับ ในพระคัมภีร์ในข้อที่ห้าบอกต่อไปว่าข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่าน เห็นไหมครับจริงใจผ่านทางชีวิตของทิโมธีไม่พอแต่ว่าทิโมธีก็มีความเชื่ออย่างจริงใจความเชื่ออย่างจริงใจหมายความว่าความเชื่อที่ ไม่เฟกอะครับความเชื่อที่ไม่ได้เชื่อเพราะใครบางคน ไม่ได้เชื่อเพราะ มีศิลปินคนหนึ่งเขาเป็นคริสเตียน มีดาราคนหนึ่งเขาเป็นคริสเตียนเราเลยอยากจะเชื่อตามเขา นะครับไม่ใช่แบบนั้นแต่ความเชื่อที่จริงใจของทิโมธีบอกว่าในพระคัมภีร์บอกว่าอันเป็นความเชื่อซึ่งเมื่อก่อนได้ อยู่มีอยู่ในโลอิสยายของท่านอยู่ในยูนิสมารดาของท่านและบัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีอยู่ในตัวท่าน นะครับความเชื่อที่จริงใจของทิโมธีมีตั้งแต่ต้นตระกูลเลยครับแสดงว่าทิโมธีเนี่ยอยู่ในครอบครัวของผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้า นะครับและเขาก็ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้มาเสมอนะครับและสิ่งที่อาจารย์เปาโลเห็นในคุณสมบัติของทิโมธีคือความจริงใจในเรื่องของความเชื่อ นะครับ นี่คือคุณสมบัติหนึ่งที่ อาจารย์เปาโลต้องการ นะที่เราเห็นนะครับทั้งความจริงใจ และความเชื่อที่มั่นคงความเชื่อที่จริงใจ นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่อาจารย์เปาโลพูดต่อนะครับอาจารย์เปาโลก็เหมือนที่ผมเกริ่นไปตอนแรกครับว่า ทิโมธีก็มีความกลัวใช่ไหมครับมีความกังวลต่างๆมากมายแล้วยิ่งตอนนั้นเนี่ยมีผู้สอนเท็จมีการถูกข่มเหงมากมายผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ถ้าผมเป็นทิโมธีตอนนั้นผมก็คงเครียดนะครับแล้วก็คงกดดันมากๆนะครับแต่สิ่งที่อาจารย์เปาโลเตือน พูดต่อนะครับในข้อที่หกบอกว่า อันของประทานของพระเจ้าที่มีอยู่ในตัวท่านที่มีอยู่ในทิโมธีนะครับโดยที่ข้าพเจ้าได้เอามือวางบนท่านนั้นขอเตือนนะครับขอเตือนว่าท่านจงทำให้รุ่งเรืองขึ้น นะครับ ของประทานที่มีอยู่ในตัวท่านจงทำให้รุ่งเรืองขึ้น อาจารย์เปาโลหนุนใจทิโมธีอาจารย์เปาโลไม่ใช่บอกว่าอย่าไปกลัวนะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หนุนใจผมเสมอนะครับเวลาที่ผมท้อใจ เวลาที่ผมกลัวและผมจะหนุนใจน้องๆในแผนกด้วยพระธรรมตอนนี้เสมอ ว่าสิ่งที่เรามี ของประทานที่เรามีหรือความสามารถ ความเก่งความดีต่างๆที่เรารู้รู้ว่าเรามีอะไรดีครับ อาจารย์เปาโลพูดเน้นเลยบอกว่าจงทำให้ รุ่งเรืองขึ้น คำว่ารุ่งเรืองขึ้นคืออะไรครับ มันก็คงไม่ใช่ แย่ลง ใช่ไหมครับมันก็คงเป็นอะไรที่ อัพขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับหรือแปลง่ายๆก็คือคำว่าพัฒนาขึ้น นะครับพัฒนามากขึ้น นะครับพี่น้องครับวันนี้พี่น้องมี ของประทานอะไรที่ หรือว่าความสามารถอะไรที่ พี่น้องมีอยู่ในตัว นะครับ บางทีเราใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเป็นกราฟตรงเนี้ยนะครับ ใช้ของประทานของเราไปเรื่อยๆ อยู่กับที่ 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 วันหนึ่งมันเบื่อได้ครับ วันหนึ่งมันเบื่อได้ แล้ววันหนึ่งกราฟของเรามันก็จะตกได้ แต่คำว่าจงทำให้รุ่งเรืองขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่าคำเนี้ยมันเป็นคำที่กำลังทำกระตุ้นอะไรบางอย่างให้เราแบบตื่นเต้นในของประทานที่เรามีครับ นะครับ วันนี้เราทำอะไรได้ดีแล้วหรือยัง บางอย่างเราทำได้ดีแล้ว แต่เราสามารถพัฒนาขึ้น ต่ออีกได้ไหม นะครับ ผมเคยไปสอนพี่ๆที่แผนก ที่ Chaplain on Tour นะครับ ผมถามว่าคนดีกับคนเก่งเนี่ย ถ้าให้เลือก คนคนหนึ่งเข้ามาทำงานต้องการเลือกใคร นะครับ แล้วผมก็บอกว่า ผมอะไม่เลือกใครสักคน แต่ผมอยากจะเลือกคนที่กล้าวางความดี และกล้าวางความเก่งให้ได้ คนที่กล้าวางความเก่งคือคนที่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไร แต่เขาจะพัฒนาความเก่งของตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญครับ เขาไม่เขาจะไม่คิดเก่งคนเดียวครับ เขาจะเก่งเผื่อแผ่คนอื่นด้วย เขาจะตั้งใจจะพัฒนาความเก่งให้กับคนอื่นด้วย นี่คือคนที่กล้าวางความดี ไอ้คนที่กล้าวางความเก่ง แล้วคนที่กล้าวางความดีคืออะไรครับ คนที่กล้าวางความดีก็คือคนที่รู้ว่าตัวเองมีดีอะไร แต่ตัวเอง ก็ ในแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าความดีนั้นน่ะก็มีข้อบกพร่อง นะครับ ชีวิตของเขาก็มีข้อบกพร่อง และเขาจะพัฒนาข้อบกพร่องของเขา นะครับ ให้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งเขาก็จะพัฒนา คนรอบข้างของเขาให้ดีมากขึ้น นี่คือคนที่กล้าวางความดี นี่คนที่กล้าวางความเก่ง นะครับ เพราะคนที่กล้าวางความเก่งนะครับ เวลาเขาพัฒนาครับ ใจเขาจะกว้างขึ้น สังเกตไหมครับ หลายๆครั้ง เวลาเราเก่งขึ้น เวลาเราพัฒนามากขึ้น เวลาเราไปอยู่ที่จุดที่สูงที่สูงมากขึ้น พอเราเก่งขึ้น เราใจเราก็จะแคบลง นะครับ เก่งขึ้นใจจะแคบลง แต่ผมหนุนใจพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ถ้าเราเก่งขึ้น ถ้าเราพัฒนามากขึ้น ขอให้ใจเรากว้างขึ้นด้วย นะครับ และนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจนะครับ บอกว่าของประทานของท่านจงทำให้รุ่งเรืองขึ้น พัฒนาต่อไป ทำให้ดีมากขึ้น นะครับ ส่วนใครยังไม่รู้ว่าตัวเองเก่ง ตัวเองดีอะไร นะครับ ผมก็มีข้อแนะนำให้กับหลายๆคนที่มาถามนะครับ บอกว่า เฮ้ย ยังไม่รู้เลยว่าของประทานหรือความสามารถของตัวเองมีอะไร ผมก็จะบอกว่า ถ้ามีใครขอให้ช่วยอะไร ก็ทำ ทำไปเลย ทำไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเรายังไม่ชอบ เรายังไม่โอเค เราก็ไปบอกกับคนที่เป็นเจ้านายของเราว่า เออ อันนี้เรายังไม่ถนัดนะ อันนี้ยังไม่โอเค แสดงว่า เออ เรายังหาจุดที่เป็นความสามารถของเราไม่พบใช่ไหมครับ แต่อันไหนที่พอเราเริ่มทำแล้ว มันเริ่ม ว้าว มันเราเริ่มทำแล้วมันมีความสุข เราเริ่มทำแบบอย่างเต็มศักยภาพของเรานะครับ อันนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นของประทานของท่านที่มีอยู่ และทำให้มันเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ ผมก็คิดถึงรถนะ รถ รถยนต์นะครับ เวลาเราจอดไว้นานๆเป็นยังไงครับ เอ่อ ยางแบนบ้างใช่ไหม ผ่านไปสองอาทิตย์มาสตาร์ทเป็นยังไงครับ แบตหมดบ้าง <laughs> นะครับ มันเหมือนสนิมที่มันเกาะอยู่ที่รถ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่พอรถไม่ได้ไม่ได้ขับ ไม่ได้สตาร์ท ไม่ได้ทำงานเลย รถมันเลยไม่ติด รองเท้า โทษนะครับ รองเท้า ผมชอบเตะบอลนะครับ แล้วก็แต่ว่าช่วงโควิดไม่ค่อยได้เตะ ผมก็มีสตาร์ทคู่หนึ่งนะครับ และพอหลังโควิดผมก็มาใส่นะครับ ยังไม่ทันได้วิ่งเลยนะครับ ขาดแล้วนะครับ <laughs> มันบะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันขาดนะครับ รองเท้าก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ใช้งาน แปลกเนาะ เราใช้รองเท้าเยอะๆแทนที่มันจะขาดไว แต่กลับกลายเป็นรองเท้าที่มันวางทิ้งไว้มันขาดเร็วกว่า ใช่ไหมครับ ฉะนั้นหนุนใจเราทุกคนนะครับ เท่านี้เรารู้สึกเริ่มเหนื่อย เริ่มท้อ เริ่มกลัว อย่าลืมทำมันครับ อย่าอยู่นิ่ง ถ้าท่านหยุดนิ่ง ท่านก็จะเป็นเหมือนรถหรือรองเท้าที่ผมยกตัวอย่างไป และสิ่งสำคัญอย่าลืมพัฒนาเรื่อยๆ พัฒนาเรื่อยๆ และพระเจ้าใช้สิ่งใด ทุกท่านก็จงทำนะครับ มีใครใช้ให้ท่านทำอะไรก็ลองฝึกลองทำดู และผมเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านจะค้นพบเจอตัวเองนะครับ และท่านจะพัฒนาได้ถูกจุดมากขึ้นนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบในการทำเพลง ชอบในการเล่นดนตรีนะครับ แล้วช่วงที่ผมอยู่ประมาณประมาณม.ปลายครับ ประมาณม.ปลายนะครับ มีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนั้นเขาเรียกว่าคริสตจักรภาคที่สิบสี่ ภาคที่สิบสี่กำลังฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีครับ แล้วตอนนั้นคณะธรรมกิจก็คุยกันว่าเราจะทำอะไรดีเป็นของที่ระลึกในการฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ธรรมกิจก็เลยเสนอว่างั้นเราทำเป็นอัลบั้มเพลง สิบสี่ภาคที่สิบสี่ สี่สิบปีสิบสี่เพลง ดีไม่สี่สิบเพลงนะครับ <laughs> ก็ เขาก็คุยกันเรื่องทำของที่ระลึกจะทำเป็นซีดีสิบสี่เพลงที่จะ แจกให้กับทุกๆท่านทุกๆคนที่มาร่วมงานนะครับ เขาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วใครจะเป็นคนทำล่ะ ใครจะเป็นคนอัดเพลงใครจะเป็นคนแต่งเพลงนะเพราะว่าในภาคสิบสี่เนี่ยคือไม่มีใครทำเป็นเลย นะครับ ทุกคนก็เสนอมาที่ผมว่า โจโจ้ไงเขาเรียกโจโจ้นะครับโจโจ้ไงโจโจ้เขาทำได้ ซึ่งตอนนั้นผมยอมรับผมทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับผมเล่นดนตรีเป็นผมร้องเพลงเป็นแต่ผมไม่สามารถอัดเพลงได้เพราะผมทำไม่เป็น แต่พี่น้องครับพอ ผู้ใหญ่เขาขอมา ผมไม่ปฏิเสธ ผมรู้ว่าอาผมทำได้แค่นี้ แต่เหมือนเขาเห็น ของประทานในตัวเราว่าเราสามารถพัฒนาได้ ผมก็โอเคครับผมก็เลยบอกว่า ผมแต่แรกผมก็ติดต่อไปห้องอัดต่างๆนะครับแต่ว่าเขาใช้งบสูงมากประมาณว่าเพลงละประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ แต่ผมก็ไปศึกษาหาความรู้ดูก็เลยไป search เจอเครื่องอัดครับมันเป็นแบบเซตหนึ่งเลยเครื่องอัด หนึ่งหมื่น นะครับ ผมก็เลยบอกกรรมการว่าผมขอแค่ หนึ่งหมื่น แล้วผมจะทำเพลงสิบสี่เพลงให้กับทุกท่านแต่อันนี้ไม่รวมค่าซีดีอะไรนะครับ ผมขอแค่ หนึ่งหมื่น เพื่อซื้อเครื่องอัด เขาก็อนุมัติผมก็ซื้อนะครับเออเขาซื้อมาแล้วก็มาลองทำอยู่ในห้อง ขนาดเชื่อมยังเชื่อมไม่เป็นเลยครับ คือทำยังไงให้เสียงมันเข้าในคอมครับมันลำบากมากเลยนะครับแล้วมันทำ คือกว่ามันจะได้สักเพลงกว่าเราจะอัดเข้าไปกว่าเราจะทำความเข้าใจมันนะครับผมต้องอยู่ในห้องแบบ คือประมาณคือยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ อยู่ตีหนึ่งตีสองก็ไม่นอนเพราะว่า เราอยากจะฝึกมันแล้วมันสนุกด้วยครับมันสนุกเวลาแบบมีอะไรท้าทายมีอะไรใหม่ๆแล้วพอเราทำไปทำมา มันก็เสร็จสิบสี่เพลง แม้ว่า ความสมบูรณ์แบบมันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับเสียงคุณภาพเสียงก็อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ มันก็ออกมา อย่างดีคือดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นแผ่นซีดีที่แจกจ่ายไป ในในงานวันนั้น ครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าพระเจ้าใช้ผมทำสิ่งเหล่านี้ทำไม แต่ผมขอบคุณพระเจ้ามากนะครับจะร้องไห้ วันที่ผมได้มาทำงานที่นี่นะครับ ตรงกับปีที่ฉลองครบรอบเจ็ดสิบปี แล้ว ที่โรงพยาบาลก็ หาของที่ระลึก เราอยากจะได้เป็นซีดีเพลง ก็เลยผมก็เลยบอกว่าผมทำได้ <laughs> แล้วผมก็ทำ แต่ก็ได้เพลง เจ็ดเพลงนะครับไม่ใช่เจ็ดสิบเพลงนะครับเจ็ดเพลงที่เป็น อัลบั้มเจ็ดสิบปี แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอนุชนสภาก็จัด ครบรอบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบปีอนุชนสภาเหมือนกันเขาก็ให้ผมทำเพลงแต่งเพลงให้ผมก็ทำให้ ผมเรียนที่ บี ไอ ที พระคริสตธรรมที่ เอ็ม เอ็ม ดี ปริญญาโทที่ผมเรียน เขาก็ อยากจะทำเพลง ครบรอบเจ็ดสิบปีเหมือนกันจำไม่ได้เจ็ดสิบปี เขาก็อยากทำอัลบั้ม ผมก็ทำให้เขา พี่น้องครับสิ่งที่ผม ซาบซึ้งใจ ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าที่ พระเจ้าใช้ผมวันนั้น ไม่รู้ว่าจะได้มาใช้วันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับเราทุกคนนะ ในการที่เรารับใช้ บางครั้งมันเหนื่อยบางครั้งมันต้อง ฮึบศักยภาพของตัวเองขึ้นมาเยอะแยะมากมายแต่ผมเชื่อว่าอะไรที่พระเจ้าบอกอะไรที่พระเจ้าใช้คุณนะครับ พระเจ้าไม่ได้ใช้แค่ตอนนี้เท่านั้น แต่พระเจ้าวางเราไว้เพื่ออนาคตที่ดี ผมเชื่อแบบนั้น แต่ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับผ่านพระวจนะของพระเจ้าและคำพยานที่ผมได้เล่าไปที่จะเป็นกำลังใจให้กับเราในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ ขอให้พระคำของพระเจ้าที่ข้าพงหลายจะได้เรียนรู้ถึงความจริงใจ ที่เราจะมีต่อกันและกัน และที่สำคัญให้ข้าพงหลายนั้น ได้พบเจอกับของประทาน ได้ใช้ของประทานของข้าพงหลายให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนั่นคือการพัฒนาศักยภาพของเราให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ และขอพระเจ้าทรงโปรดหนุนใจข้าพงหลายให้ทุกคนนั้นได้รับสติปัญญาได้รับกำลังจากพระเจ้าอย่างมากมายในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตลอดทั้งวันนี้ เราอธิษฐานกราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปี่ ยผู้นำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ผู้ทุชน พ้นราคี อา
พระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ